วันนี้เราเล่นอะไรนะ
อ่า Core Muscle Group ครับหน้าท้องด้วย Pilates Reformer นะครับนี่นะครับพี่ผมถอดรองเท้าเลยครับผม ครับโอ้สุดยอดมาก <laughs> พี่ยืนค่อมเบาะครับยืนค่อมเบาะตรงนี้อ่าโอเค อ่ะหมุนแขนหมุนไหล่ไปด้านหน้ายี่สิบ สอง วันนี้เราจะเล่นด้วย Pilates Reformer มาดูกันว่า Core Muscle Group แข็งแรงไหมหน้าท้อง ต้นขาหลังล่างนะครับลำตัวนะสี่ค่อยๆครับแต่ขึ้นขึ้นเครื่องไม่แน่ครับลองดูไม่ไม่ตอนที่พี่ก้าวแล้วพี่บิดตัวก้าวข้างไหนบิดข้างนั้น สาม สี่หายใจเข้าหายใจขึ้นอ่ะอีกสิบห้าก้าวก้าวข้างไหนพี่ถือโอเคแอนออกชั้นหลังดันหนึ่งหายใจเข้าหายใจขึ้นสอง push สามดัน สี่ ห้า หก ค่อยๆเหยียบด้านหลัง หายใจเข้า หายใจออกแล้วดัน หนึ่งกลับมาขาตึงนะกลับมาขาตึง สองขาซ้ายงอลึกๆดัน สามเกร็งขาที่อยู่ด้านบน สี่ขาตึงตลอดตัวเฟกดัน ห้า สิบห้าเก้า ลองดูแน่น นะครับพี่เอาขาซ้ายวาง อ่าโอเคไม่ไม่วางเต็มวางเต็มวางเต็มโอเคเอาเข่าขวาขึ้นครับขึ้นขึ้นตรงเบาะโอเคพี่เอามือจับสองข้างถอยหลังอีกถอยหลังอีก อ่าโอเคไม่ไม่ขานี้อยู่นี่อ่าทีนี้พี่เอาขา อ่ะเหยียบเหยียบโอเคไม่ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ลงอีกประมาณนี้อ่า หายหายใจเข้าหายใจออกดัน หนึ่งอ่าไม่ไม่เอาขาขวาขึ้นเอาขาขวาขึ้นตอนดันเอาขาขึ้นอ่าโอเค หนึ่งอ่าดันพี่พี่หมุนเงยหน้าครับสองช้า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 ไม่รีบไม่รีบ สามดัน สี่ ขึ้น ห้าพุช หกอุ้ยสวยมากดัน เจ็ดพี่พี่ขาตึงขาตึง แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดห้าครั้งดัน สิบสองพุช สิบสามดัน สิบสี่โอ้ภาพเป็นภาพคู่ที่สวยมากนะขึ้นโอเคโอ้โหแต่คิวแต่คิวแต่คิว หนึ่งดันขึ้น สองพุชพี่พี่วางด้านข้าง สะไม่ให้ขางออ่าข้างขวาข้างขวาลงอีกข้างขวาลงอีกสี่เออดันพุช ห้าดัน หกหายใจเข้าหายใจขึ้น เจ็ดสวยมากดัน แปดเดี๋ยวเดี๋ยว control ได้ขึ้น เก้าหายใจเข้าหายใจขึ้น สิบอ่ะตอนเตะหายใจออก สี่หายใจเข้าหายใจขึ้นห้าช้าๆไม่รีบเดี๋ยวเปลี่ยนข้างสิบห้าครั้ง สิบห้าครั้งค่อยๆเอามือไม่ไม่ไม่มือจับตรงนี้ อ่าโอเคหนีบหนีบศอกหนีบศอกหนีบศอกอันนี้โอเคเอาขาขึ้นเอาขาขึ้น สองข้างปรับวันนี้อ่ะที่ถีบถีบอ่ะค้างไว้นะค้างไว้ค้างไว้อ่ะทีนี้พี่ยกซ้ายขึ้น อ่ะค้างไว้อ่ะเตะเตะลงหายใจเข้าจะขึ้นหนึ่งช้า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  สองตอนเตะหายใจออกสับไม่ พี่อันนี้พี่เฟกตลอดเฟกตลอดแบบนี้แบบนี้งุ้มงุ้มไปเท้าตลอด ให้ให้เก่งเก่งไหมหกตอนเตะหายใจออก เจ็ดดัน แปดค้างไว้ค้างไว้อ่าทีนี้พี่ย่อย่อเข่าอ่าแล้วถีบถีบถีบไม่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 ถีบถีบข้างขวา หนึ่งดันค้างไว้ไอ้ข้างซ้ายค้างไว้ สองช้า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 ไม่รีบไม่รีบดันสามตอนถีบหายใจออกสี่ ดัน อ่าขาซ้ายตึง เยี่ยม หก สี่หายใจเข้าหายใจขึ้น อ่าโอเคอันนี้ค้างอ่าพี่งอนี้ลงงอนี้ลงงอนี้ลงอ่าถีบถีบหนึ่งตอนถีบหายใจออกไหวดัน สองขาขานีบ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  สามดัน สี่ขึ้น วันนี้อุปกรณ์อะไรนะครับพี่ ตึงไหม ใช่ core muscle group นะขากับท้องโอเค พี่อันนี้ warm กันนะสิบห้าครั้งพี่กางขากว้างอ่ะพี่หมูมองตรง งุ้มงุ้มงุ้มอ่างุ้มดันขึ้นเออพี่นั่งครึ่งก้นครึ่งก้น อ่าดันพี่เช็คเช็คมา ถูกถูกต้อง โอเคยืดยืดอ่าขาตึง อ่าลงลงขึ้น หนึ่งตอนตอนเตะหายใจออกสอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้าหายใจขึ้นหกพุทอ่าหลังค่อมพี่เจ็ดดัน แปด เก้า ตึงเหยียดตึงเหยียดตึงอ่านี่ใช้ใช้มีล็อกโอเคค่อยๆหายใจเข้าหายใจออกขึ้น หนึ่งช้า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 พี่ตอนขึ้นหายใจออกดันสองพุช สามดัน สี่ขึ้น ห้าดัน หก เจ็ด แปดไม่ทัดไม่ทัด เก้าดัน สิบห้าครั้งหนึ่งเนี่ยชิวอ่ะ สองดัน ช้าๆนะตอนดึงหายใจออก ดันสองไม่ไม่ดึงกระชากนะค่อยๆดึงกระชาก หนึ่งเดี๋ยวพี่จะรู้ว่าถ้าเกิดดึงกระชากมันจะไม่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  เก้าหายใจเข้าหายใจขึ้น สิบห้าครั้งไหวไหมหลังไม่ค่อม หนึ่ง โอเคอ่ะพี่หมูเหยียดทีนี้เหยียดข้อมือข้อมืออ่ะพี่หายใจเข้าหายใจออกแล้วพี่ยกขึ้น แขนตึงนะดัน
นี่เหรอ
หนึ่งถูกต้องได้ค่อยๆค่อยๆอ่ะ
มันนี่ไปด้วยใช่ไหม
อ่าถูกต้องหนึ่งขึ้นค่อยๆทรงตัวค่อยๆทรงตัว สองช้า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  ดันอ่ะขึ้น สามพุทแขนตึงเสมอดัน สี่หายใจเข้าหายใจขึ้น ห้าดันสิบห้าครั้งนะขาตึงนะดันหกพุชดันไม่เชื่อพี่มันบอก กางขากว้างกางขากว้างโอเค set up ก่อนเซตหายใจหายใจเข้า หายใจออกลง ขึ้น หนึ่งตอนขึ้นหายใจออก สองดัน สาม สี่ลงมาฟึบ เก่งโอ้ยคอสองท้องสั่น
ทำไมวันนี้คุณทรมานผมจังเลยครับ
วันนี้ดุเดือดวันนี้หน้าท้องต้องแข็งแกร่งขึ้น นะครับวันนี้ฝึกมาอย่างดีซิกแพคต้องมานะ <laughs> สั่นนะวันนี้พี่สั่นทางร่างกายนะ ค่อยๆอ่าถูกละกางขากว้างกางขากว้างอ่าโอเคยี่สิบครั้งพี่หมูมือประกบยังไม่ถ่วงยังไม่ถ่วงหนึ่ง หนึ่ง อ่าพี่กางขากว้างอีกกางอ่าลงที่ช้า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 หายใจเข้าก่อน หายใจออกดัน หนึ่งหายใจเข้าขึ้นหยุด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 วิหนึ่งอ่าสองหายใจเข้าหายใจขึ้นสามหายใจเข้าหายใจขึ้นสี่หายใจเข้าหายใจขึ้น หยุดตรงตรงกลางหยุดวิหนึ่ง หกสวย เจ็ดดัน สามดัน สี่ขึ้น ห้าพุชหลังตรงหลังตรง หก เจ็ด แปะสวย เก้าดัน สิบ ดันขึ้น หกเอาไปแค่นี้ทีนี้พอครบสิบห้าครั้งแล้วพี่ค้างไว้ จะจับเวลาสามสิบวิพี่ค้างไว้อย่างนี้ เอาเท่าที่เอาให้ตึงสุดเอาข้างที่อยู่ข้างในไอ้ข้างข้างเนี้ยให้ตึงที่สุด หายใจเข้าหายใจกลับมาไม่ไม่ออกเขาออกมานั้นมานั้นนี้มาอ่าโอเค ค่อยๆมา พี่พี่หมูยืนตรงก่อนโอเคหายใจเข้าหายใจออกดัน หนึ่งดัน สองพุชแบบนี้นะช้าๆนะสามดัน สี่หลังตรง ห้าขึ้นค้างไว้นะ ค้างไว้ ยันไว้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 ไปดิ้งไหมไปดิ้งไหม ไปดิ้งไปดิ้งโอเค โอเคไปดิ้งไปสิบวิสิบวิสิบวิ สิบ สิบสิบห้าวิห้า สี่ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้สาม หายใจเข้าหายใจกลับมา โอ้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  ค่อยๆครับค่อยๆครับค่อยๆโอ้สุดยอดอ่ะหนึ่งมือประกบ หนึ่ง ดัน ขึ้น สองหายใจเข้าหายใจขึ้น สามดัน หลังตรงดึงดันดันค้างไว้ค้างไว้ โอเคเก่งมาก เฮ้ยยืดตัวยืดตัว ยืดตัว ยังยังยังไม่จับอ๋ออีกสิบวินึกว่าลืมจับเวลา
ครบแล้ว
ยังยังยัง ห้า สี่หายใจเข้าหายใจออกดันโอ้โห โอ้โห